คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางตามสถิติย้อนหลังความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ โปรดใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณในการรับชม
ชายโอม channel สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 19 มกราคม 2569 นี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป 2 ตัวบนล่างของลาวพัฒนานะครับ จะเป็นสูตรเดิมนะครับ แต่รอบนี้แอดจะมาเขียนมือให้นะครับ สูตรเขียนมือ จะเป็นชุด 6 ตัวนะครับ เลข 6 ตัววิน 15 คู่นะครับ สูตรของเรานะครับ เริ่มเดินงวดแรกนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก 5963 นะครับ งวดแรกเราได้คู่ 59 นะครับ ถูกเป็นงวดที่ 1 นะครับ งวดที่ 2 นะครับ ผลรางวัลที่ออก 4892 นะครับ เราได้คู่ 48 นะครับ คู่นี้จะจับวินกันนะครับ งวดต่อมานะครับ คืองวดที่ 3 นะครับ ผลรางวัลที่ออก 0052 นะครับ รอบนี้เราได้ตัวเบิ้ลนะครับ รอบต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 0369 นะครับ ของเรารอบนี้เราได้คู่ 03 นะครับ ถูกเป็นงวดที่ 4 นะครับ สูตรเข้าเป็นรอบที่ 4 นะครับ รอบต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 4541 นะครับ งวดนี้ของเราได้คู่ 41 นะครับ รอบนี้เราได้คู่บนนะครับ งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 3626 รอบนี้เราได้คู่ 26 นะครับ รอบนี้เราก็ได้คู่บนนะครับ รอบต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 3845 นะครับ เราได้คู่ 38 นะครับ รอบต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 7653 นะครับ รอบนี้เราได้คู่ 53 นะครับ รอบต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 0905 นะครับ รอบนี้เราได้2คู่นะครับ09กับ05นะครับ รอบต่อมานะครับผลรางวัลที่ออก6753นะครับรอบนี้เราได้ คู่53นะครับ รอบต่อมานะครับคืองวดที่10นะครับรอบที่10ผลรางวัลที่ออก8060นะครับ รอบนี้เราก็ได้2คู่นะครับ รอบต่อมานะครับคือรอบที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วนะครับ เป็นงวดที่12นะครับสูตรเดินงวดที่12นะครับ ผลรางวัลที่ออก4182นะครับ รอบนี้เราได้คู่82นะครับ ขอย้ำนะครับสูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณตามสถิติย้อนหลังนะครับ ผิดถูกแอดต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ เรามาคำนวณสูตรกันนะครับ ว่าสูตรจะเดินต่อเป็นงวดที่13หรือไม่นะครับ วิธีการคำนวณนะครับแอดจะใช้ หลักร้อยนะครับ บวกหลักหน่วย แล้วบวกเลขคงที่0นะครับบวก1บวก1บวก4บวก2แล้วก็บวก1นะครับ หลักร้อยนะครับคือ1 1บวก2เท่ากับ3นะครับ บวก1ได้4นะครับ บวก1ได้5นะครับ5บวก4ได้9นะครับ9บวก2ได้11นะครับเราเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ1บวก1เท่ากับ2นะครับ ผลการคำนวณของสูตรของเรานะครับ3 4 5 9 1 2นะครับ รอผลออกวันที่19นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะเข้าเป็นงวดที่13หรือไม่นะครับ แอดก็ได้จับคู่ไว้ให้แล้วนะครับ ผลการคำนวณนะครับ 3 4 5 9 1 2 นะครับ จับคู่แล้วก็จะ วินกันนะครับ จะได้ 3 4 3 5 3 9 3 1 3 2 นะครับ 4 5 4 9 4 1 4 2 5 9 5 1 5 2 9 1 9 2 แล้วก็ 1 2 นะครับ ทั้งหมดมี 15 คู่นะครับ 15 คู่ก็ยังเยอะอยู่นะครับแอดจะหาตัวเด่นมาช่วยตัดนะครับ วิธีการคำนวณเด่นนะครับ เด่นของเรานะครับ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก 0052 นะครับ ของเราเข้า0นะครับ งวดแรกนะครับ งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 0369 ของเราเข้า0กับ9นะครับ งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 4541 นะครับ ของเราเข้าคู่ 41 นะครับ ของเราได้1นะฮะ งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 3626 ตัวเด่นของเราได้คู่ 3 นะครับ งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 3845 ของเราเข้า 3 เข้า 4 แล้วก็เข้า 8 นะครับ รอบนี้เราได้3 ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 7653 นะครับ ของเราเข้าทั้ง 3 ทั้ง 7 นะครับ รอบนี้เราได้2ตัวนะครับ เข้า 2 ตัว งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 0905 นะครับ ของเราได้ 05 นะครับ งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 6753 งวดนี้ เด่นของเราก็เข้า 3 กับ 7 นะครับ งวดต่อมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 8060 นะครับ รอบนี้ของเรา ได้ 0 นะครับ รอบสุดท้ายนะครับรอบล่าสุด ผลรางวัลที่ออก4182นะครับคืองวดที่ผ่านมานะครับ รอบนี้ของเราได้8กับ2นะครับ สูตรเด่นนี้เป็นเด่นเข้าทั้งบนและล่างนะครับ มาได้ทั้งบนและล่าง เราจะมาคำนวณสูตร รอบต่อไปนะครับ คืองวด ที่19มกรานี้นะครับ เราจะใช้หลัก หน่วยนะครับ บวกเลขคงที่7นะครับ บวก1แล้วก็บวก4นะครับ หลักหน่วยของเราคือเลข2นะครับ2บวก7ได้9นะครับ เด่นตัวต่อมานะครับ9บวก1ได้0นะครับ เด่นตัวที่3นะครับ บวก4นะครับ0บวก4ได้4นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเด่นของเรา คำนวณแล้วได้904นะครับ รอผลออกนะครับ เราก็จะใช้เด่นมาตัดนะครับ เป็นเด่นวิ่งรูดนะครับเด่นวิ่งรูด904นะครับ เราจะใช้904มาช่วยตัดนะครับ9ก็จะมี39นะครับ49 59นะครับ91 92นะครับ ส่วน4นะครับ0ไม่มีในนี้นะครับ4ก็จะมี34นะครับ45 41 42นะครับ ทั้งหมดมี9ชุดนะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้นของแอดรอบนี้แอดจะเน้น9นะครับ เป็นตัวเน้นฟัน9เลยนะครับ9ก็จะมี39 49นะครับ แล้วก็59นะครับ รอบนี้แอดเน้น3คู่นะครับ3ตัวนะครับอย่าลืมไปกลับด้วยนะครับ แอดขอย้ำนะครับสูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณตามสถิติย้อนหลังนะครับ คำนวณย้อนหลังเข้าทุกงวดนะครับส่วนจะเดินหน้าอีกหรือไม่นะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ แอดก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ